ส่วนประกอบของระบบคอมพิวเตอร์และหลักการทำงาน การเดินทางสู่ความเข้าใจแก่นแท้ของเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนโลกของเรา ภาพรวมส่วนประกอบหลักของคอมพิวเตอร์ โปรเซสเซอร์ ซี พี ยู สมองหลักในการประมวลผลข้อมูล หน่วยความจำ แรม พื้นที่เก็บข้อมูลชั่วคราวสำหรับงานปัจจุบัน อุปกรณ์ ไอ โอ Input รับ และ Output แสดงผล ข้อมูล สื่อจัดเก็บข้อมูล ที่เก็บข้อมูลถาวร ส่วนประกอบเหล่านี้ทำงานร่วมกันอย่างซับซ้อน เพื่อให้คอมพิวเตอร์สามารถดำเนินการคำสั่งและแสดงผลลัพธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โปรเซสเซอร์ ซี พี ยู สมองของคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ประมวลผลคำสั่งและข้อมูลที่รับเข้ามาทั้งหมดเปรียบเสมือนสมองที่ควบคุมการทำงาน ประกอบด้วยหน่วยควบคุม Control Unit หน่วยคำนวณและตรรกะ เอ แอล ยู และแคชสำหรับเก็บข้อมูลที่ใช้บ่อยชั่วคราว ความเร็ววัดเป็นกิกะเฮิรตซ์และจำนวนคอ คอ บ่งบอกถึงความสามารถในการประมวลผลหลายงานพร้อมกัน หน่วยความจำ แรม ความจำชั่วคราว แรมยิ่งมากคอมพิวเตอร์ยิ่งเร็วและลื่นไหลในการทำงานหลายโปรแกรมพร้อมกัน ทำหน้าที่เก็บข้อมูลและคำสั่งที่ ซี พี ยู กำลังใช้งานอยู่เพื่อให้เข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว เป็นหน่วยความจำประเภท Volatile หมายถึงข้อมูลจะหายไปเมื่อปิดเครื่อง ปริมาณแรมที่เพียงพอช่วยให้คอมพิวเตอร์สามารถสลับการทำงานระหว่างโปรแกรมต่างๆ ได้อย่างราบรื่นลดอาการค้างหรือช้า สื่อจัดเก็บข้อมูล Storage Hard Disk Drive เอช ดี ดี ใช้จานแม่เหล็กหมุนในการจัดเก็บข้อมูล ความจุสูงและมีราคาถูกกว่าต่อหน่วยความจำ เหมาะสำหรับการจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ที่ไม่ต้องเข้าถึงบ่อย Solid State Drive เอส เอส ดี ใช้ Flash Memory ไม่มีชิ้นส่วนเคลื่อนไหว ความเร็วสูงกว่ามากในการอ่านและเขียนข้อมูล ช่วยให้เปิดเครื่องและโหลดโปรแกรมได้รวดเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้ง เอช ดี ดี และ เอส เอส ดี มีบทบาทสำคัญในการเก็บข้อมูลถาวรของคอมพิวเตอร์ โดยมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน อุปกรณ์ Input และ Output Input Output Devices อุปกรณ์ Input ทำหน้าที่รับข้อมูลจากผู้ใช้เข้าสู่ระบบเช่นคีย์บอร์ดสำหรับป้อนข้อความ เมาส์สำหรับควบคุมตัวชี้ ไมโครโฟนสำหรับรับเสียง และสแกนเนอร์สำหรับแปลงเอกสารเป็นไฟล์ดิจิทัล อุปกรณ์ Output ทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์การประมวลผลให้ผู้ใช้รับรู้เช่นจอภาพสำหรับแสดงภาพ เครื่องพิมพ์สำหรับพิมพ์เอกสาร และลำโพงสำหรับเล่นเสียง อุปกรณ์เหล่านี้เป็นส่วนเชื่อมต่อระหว่างผู้ใช้กับคอมพิวเตอร์ทำให้การสื่อสารเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ เมนบอร์ด Motherboard ระบบประสาทกลาง แผงวงจรหลักขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อส่วนประกอบทั้งหมดของคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกัน เปรียบเสมือนระบบประสาทกลางที่อำนวยความสะดวกในการสื่อสารระหว่าง ซี พี ยู แรม Storage และอุปกรณ์ต่อพ่วง มีชิปเซ็ตที่ทำหน้าที่ควบคุมการไหลของข้อมูล เป็นฐานสำหรับติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ และกระจายพลังงานไปยังส่วนประกอบสำคัญ Power Supply Power Supply Unit พลังงานที่เสถียรคอมพิวเตอร์ที่เสถียร การเลือก Power Supply ที่มีกำลังวัตต์เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อประสิทธิภาพและอายุการใช้งานของคอมพิวเตอร์ทั้งระบบ Power Supply ทำหน้าที่แปลงไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี จากปลั๊กบ้านให้เป็นไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี ที่คอมพิวเตอร์สามารถใช้งานได้ กำลังวัตต์ Wattage ต้องเพียงพอต่อความต้องการของส่วนประกอบทั้งหมด เช่น ซี พี ยู การ์ดจอ ฮาร์ดดิสก์เพื่อให้ระบบทำงานได้อย่างเสถียรและปลอดภัย หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ สี่ ขั้นตอน หนึ่ง รับข้อมูล Input เริ่มต้นด้วยการรับข้อมูลจากผู้ใช้ผ่านอุปกรณ์ Input เช่นการพิมพ์บนคีย์บอร์ด การคลิกเมาส์ หรือการพูดผ่านไมโครโฟน สอง ประมวลผล Process ซี พี ยู จะทำการประมวลผลข้อมูลที่ได้รับตามคำสั่งของโปรแกรมดำเนินการคำนวณและจัดการตรรกะต่างๆ สาม จัดเก็บข้อมูล Storage ข้อมูลที่อยู่ระหว่างการประมวลผลจะถูกเก็บชั่วคราวในแรมส่วนข้อมูลที่ต้องการเก็บถาวรจะถูกบันทึกลงในฮาร์ดดิสก์หรือ เอส เอส ดี สี่ แสดงผล Output ผลลัพธ์จากการประมวลผลจะถูกส่งออกไปยังอุปกรณ์ Output เช่นแสดงบนหน้าจอ พิมพ์ออกทางเครื่องพิมพ์ หรือเล่นเป็นเสียงออกทางลำโพง วงจรทั้ง สี่ ขั้นตอนนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วทำให้คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้